ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เจออะไรในบ้านเช่า เป็นประสบการณ์ของคุณเจสันเลย
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ตรงเลยครับผม
ประสบการณ์ตรงเลยเรื่องนี้ย้อนกลับไปกี่ปีนะครับเล่าให้พวกเราฟัง
ประมาณ อ๋อได้ครับผมเริ่มเลยนะครับ
ครับผม
เรื่องนี้มันย้อนกลับไปประมาณ18ปีที่แล้วครับปัจจุบันเนี่ยผมอายุประมาณ31ใกล้32แล้วครับก็คือตอนนั้นประมาณ14-15คือประมาณมหนึ่งมสองครับผม
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยคือผมอาศัยอยู่กับทางอากับน้าผมครับ
ครับ
ซึ่งเขาอะจะมีการย้ายบ้านคือจริงๆบ้านหลังเนี้ยมันอยู่ที่ทางฝั่งธนแล้วกันครับเป็นฝั่งธน
อ้อ
ล่ะแล้วก็ทีเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเก่าแก่ตั้งแต่สมัยย่าผมยังแบบสาวๆอยู่เลยอะครับ
คุณเจสันครับผมรบกวนลองถอดสโมทอออกได้ไหม
ครับผม ได้ได้ได้ออนได้ครับได้
เออมันพึบพับ ลองดู
ผม
อาจจะดีกว่านี้
อย่างนี้โอเคไหมครับ
อันนี้ถอดแล้วเหรอ
อันนี้ถอดแล้วครับ
แล้วลองเอาใกล้ๆโทรศัพท์นิดนึง
ใช่โทรศัพท์ครับ
อ่า
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออันนี้นิดนึงอะอันนี้ผมเปิดลำโพงนะครับ
อ่า อ่า
อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
โอ้โหชัดดีกว่าเยอะ
อ๋อโอเคครับผม
เอาแบบนี้เลย
ได้ครับได้ครับ
อ่า
ครับผมตอนนั้นน่ะประมาณผมประมาณมหนึ่งมสองนะครับผมพอดีนะผมอ่ะเขาจะทำการย้ายบ้านเนื่องจากคือย่าผมมาเสียชีวิต ทีนี้เขาก็คือย้ายบ้านคือการย้ายบ้านของเขาอ่ะไม่ได้ย้ายแบบว่าจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับคือย้ายแบบใกล้ๆบ้าน
ครับ
ประมาณว่าจากมุมซ้ายไปมุมขวาประมาณเนี้ยครับก็คือย้ายบ้านเลยก็คือเราก็ไปกันปุ๊บยังอยู่ในหมู่บ้านเดิมหมู่บ้านเดียวกันตอนแรกผมว่าจะเล่าแบบละเอียด
อืม
คือกลัวว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างจะงงเพราะว่าผมเจอทุกจุดในบ้านที่ผมจะเล่าละเอียดคือว่าผมเจอหลายจุดมาก
อืม ครับ
ทีนี้ผมจะค่อยๆเล่าไปทีละจุดนะครับสมมุตินะครับเราจินตนาการนะว่าเปิดประตูเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นโรงจอดรถประมาณ 3เมตรคูณ3เมตร
อืม ครับ
ทีนี้ทางเข้าบ้านนะครับจะอยู่ทางชิดซ้ายเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ
อืม
ข้างหน้าผมอะครับอยู่ห่างจากประตูนะไม่เกิน2เมตรจะเป็นศาล จิตุเอียะ
อืม
หันหน้าเข้าทางประตูครับผมแล้วก็เปิดไฟสีแดง
ครับ
หลังทางศาลจิจูเอียะเนี่ยจะเป็นตู้เย็นครับผมที่เอาหลังชิดกำแพงทางด้านซ้าย
ครับ
ติดกับทาง ตู้เย็นจะเป็น ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่มีกระจกอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะครับผมทีนี้ต้องขอผมขอบอกก่อนว่าที่ผมเล่าละเอียดเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเจอทุกจุด
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปนะครับ
ครับ
พอเป็นตู้เสื้อผ้าเสร็จปุ๊บมองตรงไปสุดทางครับมันจะเป็น ประตูที่จริงๆเขาเอาไว้เก็บของแต่ว่าตอนนั้นน่ะผมเอาไว้ใช้นอนเป็นห้องนอนของผมลักษณะประตูมันจะเป็นเหล็กที่เป็นเหล็กทึบครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับ ที่กันยุงอะครับผมแล้วมันจะโล่งๆมันจะมองเห็น
อืมๆ ครับ
ห้องข้างใน ทีเนี้ย ติดกับห้องผมจะเป็นห้องน้ำ เราเอาตรงนี้ก่อนคือผมก็เข้าไปนอนก่อนเลยคือ3 คืนแรก ผม เจอคือตอนแรกผมอะนอน คืนที่หนึ่ง
อืม
โดนอำ ทีเนี้ยผมก็
ครับ
ไม่ค่อยอะไรแต่พอคืนที่สองปุ๊บเนี่ย ผมสังเกตคือจะบอกก่อนว่าศาลติจูเอียะเนี่ยเขาจะไม่ปิดไฟนะครับคือเหมือนกับว่าข้างล่างอ่ะ
เขาเปิดเอาไว้
ใช่ครับ
อา
แล้วทั้งชั้นเนี่ยมีผมคนเดียวที่นอนข้างล่างเพราะว่าอากับน้าผมอ่ะเขามีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นผู้หญิงซึ่งทั้งบ้านเขาจะนอนข้างบนส่วนผมนอนข้างล่างคนเดียว
ครับ
คือจะบอกว่าตอนที่ผมนอนแล้วผมโดนผีอำในคืนที่สองผมเห็นเงา
อืม
คือมันเป็นความมืดที่มันจะมืดกว่าความมืดนะครับประมาณสองเงาเหมือนมายืนชะโงกดูผมอยู่
เออๆๆ
ว่า ใครทำอะไรในห้องประมาณเนี้ยครับตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นอาผมที่ลงมาดูว่าผมอะนอนหรือเปล่าเพราะว่า ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนนะเนาะคือมหนึ่งมสองก็เป็นวัยที่แบบว่ากำลังห้าวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นอาผมผมก็มาถามน้าผมว่าเออปกติ อามาดูผมหรือเปล่าบอกไม่ใช่ คืออาเขาไม่ค่อยมาสนใจหรอกเพราะว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัด ทีนี้พอเขากลับมาเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับผมอยู่แล้ว
อา
ทีนี้พอมาคืนที่สาม ผมฝันว่าเหมือนกับผมไปเจอเปรต คล้ายๆกับเปรตทีนี้ผมก็วิ่งหนี
อืม
แล้วทีเนี้ยครับพี่พอผมตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจนะ ให้ผมอะหันไปมองกำแพง
อืม
ที่อยู่ทางขวามือผม ผมก็ พอ หันไปทางกำแพงได้แป๊บหนึ่งอ่ะผมได้ยินเสียงเป็นเสียงเด็กผู้หญิงประมาณ8 ขวบมากระซิบข้างหูว่า
ครับ เออ
ขออยู่ที่คนนะ
อาๆอุ๊ย
คือ เป็นการหัวเราะแล้วแบบ ผมก็ตกใจ ผมก็เลย เหมือนคนบ้าผม ไขประตูออกข้างนอกบ้านให้ได้ก่อนอะแล้วผมออกมายืนข้างหน้าบ้านอยู่พักแล้วทำใจอยู่พักใหญ่ๆเลยว่า
อืม
จะเข้าดีไหมตอนนั้นมันเพิ่งจะตี 2กว่า
ครับ
แล้ว ผมก็นั่งรอยันตี 5เพราะว่าน้าผมอะจะลงมาประมาณตี 4:30ลงมาอาบน้ำเพราะว่าลานจอดรถที่ผมบอกคือแกขายกาแฟครับจะเป็นรถเข็นนะเนาะแกเก็บเอาไว้
ครับ
แกลงมาประมาณตี 4:30ผมก็รอแกมาแล้วผมก็เข้าไปนอนทีเนี้ย ผมก็บอกแกว่าเนี่ยผมเจอผีนะอย่างนี้อย่างนี้แกบอกว่าทำบุญเลยทำบุญอ่ะผมก็ทำบุญใส่บาตรตอนเช้าไปเลยครับก็คือช่วยแกตั้งร้านขายของอะไรไป
อืมๆ ครับ
เสร็จปุ๊บมาผมก็ไม่กล้านอนแล้ว ในห้อง ทีเนี้ยผมก็เลยย้ายมานอนกลาง มานอนกลาง กลางชั้นที่หนึ่งซึ่งผมบอกก่อนว่าที่ผมเปิดบอกว่าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยคือฝั่งซ้ายใช่ไหมครับอันนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวานะครับบริเวณมุมห้องทางขวาเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะคอม
ครับ
อ่ะแล้วทีเนี้ยตรงกลางบ้านมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นโต๊ะบาร์ครับ
อา
เป็นโต๊ะบาร์ในแบบ built-in ที่เขาจะมีแบบว่าเป็นคล้ายๆโต๊ะไม้ขึ้นมาใหญ่ๆที่ติดอยู่กับกำแพงไปเลยแล้วก็จะมีช่อง ที่เอาไว้ใส่ของแล้วก็มีพวก
ครับ
หลอดไฟต่างๆเนี่ยครับและทีนี้ไอ้ช่องบาร์เนี่ยเราเอาทีวีอะไปใส่ ด้วยความที่ว่าทีวีอะมันเล็กกว่าช่องค่อนข้างเยอะ
อืม
ทีเนี้ย ผมก็ หลังขออนุญาตเสริมนะครับพอดีว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นไปชั้นสองเป็นบันไดทางขึ้นไป
อืม
เสร็จปุ๊บมาคืนแรกผมก็นอน
คุณเจสันเอา
ครับ
ปากออกห่างจากไมค์นิดหนึ่ง มันพึ่บพาบอาๆๆอาๆครับ
ได้ครับผมประมาณนี้ได้ไหมครับ ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยคือผมก็ นอนคือ องศาที่ผมนอนคือผมอะนอนก็คือปลายเท้าผมจะเป็นทีวี
ครับ
ทีนี้ผมก็นอนแต่ด้วยความที่ว่า ศาลจีจูเอียะอยู่ทางซ้ายมือผมแล้วเขาสว่างเป็นสีแดง
อืม
ซึ่งมันน่ากลัวมากเหมือนถ้าเหมือนก็เคยดูหนังผีจีนนะพี่มันจะน่ากลัวมากมันจะสว่างโล่เลย
เออๆ ครับ เออ
แล้วทีเนี้ยผมก็นอนไปก็ ด้วยความที่ว่าเหมือนกับความรู้สึกเราอะ เหมือนมีคนมาดูเรามาจ้องมองเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยแบบ
อืมๆๆครับ
ตอนนอนอยู่เงี้ยมีคนมาจ้องผมก็รู้สึกแปลกๆทีเนี้ยผมก็ลองหันไปดู คือไอ้ช่องระหว่างช่องว่างของทีวีนะครับพี่ ผมเห็นเป็นผู้หญิงผมบ๊อบ
อืม
ผอมๆกำลังเอาหน้าสอดในช่องนั้นอะ
อุ๊ย
แล้วก็ดูผมนอนอยู่
เออ
ด้วยความที่ว่า กลัวก็กลัว
อือฮึ
แต่ก็ไม่รู้จะไปไหนผมก็เลยเหมือนกับว่าทำใจให้ชินอะแล้วผมก็หลับ
ครับ
แล้วทีเนี้ย ตอนเช้าผมก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้กับทางน้ากับอาผมฟังเขาก็หาว่าผมอะ ดูหนังผีเยอะไป
อือฮึ
คิดไปเอง
ครับเออ
อ่ะ ทีเนี้ยผมก็คิดว่าเออก็คงคิดไปเองแหละแต่หลังจากเนี้ยประมาณ5 วันอะผมเห็นอย่างเงี้ย ทั้ง5 วันนะ
โอ้โฮติดกันเลยเหรอ
ใช่ครับทุกวันคือจะมีฝั่งซ้ายบ้างมาฝั่งขวาบ้าง
เออๆๆ ครับ
อะไรพวกเนี้ยตอนแรกผมมาคิดไปนึกว่าคิดไปเองทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมอะ คิดเลยว่ามันไม่ใช่ว่าผมคิดไปเองคือจะมีหลานผมคือญาติเป็นรุ่นประมาณป.1กับป.3เป็นผู้หญิงนะครับเข้ามา และทีเนี้ยผมก็นั่งเล่นคอมเนาะนั่งเล่นเกมคอมอยู่ แล้วทีเนี้ยจู่ๆหลานผมก็สะกิดบอกว่าแม่พี่ เอาแฟนมาแอบในห้องก็ไม่บอกผมบอก
อืม
เดี๋ยวก่อนนะมันอันเนี้ยคือมสอง
ครับ
คือการมีแฟนนี่แล้วเอาพามาบ้านด้วยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเกลียด
อืมๆ
อ่ะทีนี้บอกว่าพี่อย่าโกหกเลยเนี่ยหนูเห็นอยู่พี่จำห้องที่ผมบอกว่าเปิดประตูปั๊บปุ๊บเห็นห้องที่ผมเคยนอนห้องเก็บของได้ไหมครับ
อา ครับ
ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นประตูทึบใช่ไหมครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นที่กันยุงอ่ะ
อืมๆ
ทีเนี้ยปกติอ่ะ ถ้าเกิดเรามองตรงไปเลยมันจะเห็นเป็นพัดลมทีเนี้ยเขาบอกว่าน้องเขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังสางผมอยู่
เออ
คือสิ่งที่เขาเห็นคือเป็นหัวคนอ่ะแล้วมีมือกำลังสางอยู่
อาๆ
ผมเลยบอกว่า ไม่มีนะแล้วในบ้านเนี่ยมีผมคนเดียว
ครับ
เขาบอกว่าไม่จริงคือไม่ใช่เขาเห็นคนเดียวคือน้องปหนึ่งก็เห็นด้วยบอกจริงเนี่ยพี่กำลังสางอยู่เหมือนกับ เขาเอาหัวไปบังพัดลมแล้วกำลังสางผมอยู่ผมบอกว่าไม่เชื่อเดินไปดูสิ
อืม อืม
ทีเนี้ยเหมือนกับว่าตอนแรกที่เขาทักใช่ไหมพอหันกลับไปทีนึงอ่ะมันเห็นเป็นแค่พัดลมแล้ว
ครับ
ไม่เห็นเขา ทีนี้เขาก็เดินไปดู พอไปดูเสร็จปุ๊บมาเขาวิ่งออกไปที่ร้านกาแฟที่ผมไปช่วยเขาน้าผมขายครับผมก็ตกใจเหมือนกันจู่ๆน้องก็วิ่งไปถามมีอะไรบอกว่า เขายืนยันว่าเขาเห็นจริงๆว่าเป็นผู้หญิงอ่ะกำลังสางผมอยู่
อื ม ครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่มานอนที่เนี่ย3 คืนแรกอะผมได้ยินเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหูแหละแต่ว่าเป็นเด็กนะเสียงเด็กไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงผู้ใหญ่เลย คือแล้วหลังจากนั้นหลานผมไม่กล้าที่จะเข้ามา ในบ้านหลังนี้
อา
แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือ ผมเนี่ยก็นั่งเล่นเกมนั่นแหละครับแล้วก็พอดีว่าผมเป็นหัวหน้าแก๊งของแก๊งเด็กเด็กๆประมาณป.1ถึงป.3นั่นแหละครับเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
ก็จะมาดูผมเล่นเกมเพราะว่าสมัยก่อนน่ะคือถ้าไม่เล่นเกมในร้านเกมก็จะแบบใครมีร้านใครมีคอมในบ้านเขาก็จะแบบ
อ๋อ
แห่กันมาดู
ใช่
ทีนี้เขาก็แห่กันมาดูประมาณ5 คน เขาก็แบบ ผมกำลังเล่นเกมอยู่สักพักมาเขาบอกว่าแหมพี่เจี๊ยบ เนี่ย แอบแฟนเหรอทำไมต้องให้แฟนไปแอบด้วยผมก็เลยบอกว่า
อืม ครับ
แฟนไหนบอกเนี่ยผมเห็นนะคือ หลังที่ตัวเอียของผมอ่ะจะเป็นตู้เย็นใช่ไหมครับพี่พอดีมันเป็นตู้เย็นสีเทาซึ่งมันจะโค้งๆหน่อยคือมันเหมือนกับเป็นกระจกสะท้อนไปที่ข้างหลังบาร์พี่
ครับ อืมอืมครับๆ
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นผู้หญิงผอมๆผมบ๊อบกำลังกอดเข่านั่งอยู่ข้างหลังบาร์
โอ๊ย
ผมก็บอกว่า
เออ
ลองมาดูหน่อยสิ บอกว่าลองไปเลยลองไปเลยลองไปแกล้งเขาลองไปแกล้งเขาคือผมก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรแต่ว่า
ครับ
อยากอยากให้น้องอ่ะลองพิสูจน์ดูว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
คือตอนแรกอ่ะน้องบอกงี้ มันบอกว่าคนที่หนึ่งเห็นทีเนี้ยเขาก็สะกิดคนที่สองให้ไปดูว่าเห็นจริงไหมคือ
เออ
เป็นเงาสะท้อนนะเห็นคือเห็นครบทุกคนทีเนี้ยทุกคนก็เลยเดินไปดู
ครับ
แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่า มันอึ้งเหมือนกับน้องเขาอึ้งเขาก็เดินออกไปแบบออกไปข้างนอกไปอยู่หน้าบ้านถามว่าเห็นอะไรบอกว่าพี่ฟังนะผมเห็นจริงๆว่าเป็นผู้หญิงกำลังแบบนั่งนั่งคุกคูอะแบบกอดเข่าอยู่
อืม เออๆ อา
แล้วเป็นผมบ๊อบคือที่ผมเห็นชัดเพราะว่ามันเกิดจากที่ว่ามันเป็นด้วยความที่ว่าไอ้ตู้เย็นนะครับมันเป็นสีเทาแล้วมันสะท้อนไปเห็นเป็นเงา
อืม มันชัดอืม
ชัดบอกว่ายังไงก็ชัด
ครับ
ชัดมาก ผมก็ บอกฟังนะ ผมอะตอนแรกก็นึกว่าพี่ก็นึกว่าเห็นคนเดียว นึกว่าคิดไปเองคือมันกลางคืนอะจะเป็นผู้หญิงคนนึงอะมายื่นดู มันเออเอาหน้า มายื่นดูตรงบริเวณร่องตามทีวีที่เองเห็นนั่นแหละ
อืมๆ ครับ
โอ้โอ้พี่ใจเด็ดเนาะบอกว่าก็ไม่รู้เนาะใจเราก็คิดว่าเราคิดไปเอง ทีเนี้ยมันเป็นจุดพีคเลยครับคือมีคืนหนึ่งที่มันเป็นจุดพีคที่ว่าผมไม่กล้าที่อยู่บ้านหลังเนี้ยก็คือผมก็นอนตามปกติเนี่ยแหละครับแล้วก็ วันนั้นน่ะผมแปลกใจตรงที่ว่า ผู้หญิงผมบ๊อบไม่มาดูผม ผมก็
อืม
แปลกๆแล้ว ก็นึกว่าเขาคงไปแล้วนึกว่าประมาณว่าเห็นเขาชินแล้วแล้วเขาก็ไป
ครับ
จู่ๆผมก็โดนรู้สึกว่าโดนผีอำ ทีนี้
เออ
ผมได้ยินเสียง เป็นเสียงคนเดิน บันไดที่ลงบันไดที่ขึ้นชั้นสองครับมันจะเป็นบันไดไม้ทั้งหมดทีนี้มันได้ยินเสียงแอด แอด
อืม
แอด จากบันไดไม้ผมก็เอ๊ะ น้าผมลงมาเปล่าวะคือแต่ว่าผมอะโดนผีอำอยู่นะทีเนี้ย เขามีนาฬิกาแขวนอยู่ขวามือผมก็ดูเวลา มันเพิ่งจะตี 3ผมก็นึกว่าน้าผมอะ ลงมาเร็วจัง
ครับ
ก็รู้สึกแปลกใจพอเขาเดินลงมาปุ๊บ พอพ้นช่วงบันไดมาครับผมก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมน้าผมเขาแต่งตัวเป็นแบบ ใส่โจงกระเบนสีขาว
อืม
เสื้อแบบคล้ายๆกับเป็นเสื้อไทยโบราณอะพี่ที่ จะไม่ใช่คอปกอะมันจะเป็นคอกลมๆอะแต่ว่ามีกระดุมอะ สีขาวแล้วก็มีสบายสีขาวผมก็เอ๊ะปกติอะคนเราคือน้าผมเป็นคนขายกาแฟเนาะ
ครับ
คือถ้าเราใส่ชุดขาวอะไปขายกาแฟอะยังไงก็เลอะ
อืม
ผมก็ใครอะสักพักมาแบบ พอเขาเดินมาใกล้ๆใกล้ๆกับแสงไฟจีจูเอียครับคือเขาแบบ
ครับ
ยืนหยุดอยู่ตรงหลังจีจูเอียพอดีเป๊ะก็คือตรงบริเวณตู้เย็น
อืม
ผมก็งงว่าใครสักพักมาเขาก็ยื่นมือมาแล้วก็กวักมือเรียกผม
อา
จู่ๆตัวผมอะ เหมือนลอยขึ้น
หือ
แล้วก็เลื่อนไปหาเขา
ตัวเราอะนะ
พอ ครับ
เออ
พอเลื่อนไปหาเขาเสร็จปุ๊บ แล้วเหมือนเขาโกรธแค้นอะไรไม่รู้ผมมันก็พยายามเหมือนมาตะโกนใส่หน้าผมแต่ผมอะไม่ได้ยินเสียง แบบตะโกนเหมือนกับคนกรีดร้องใส่หน้าเราอะผมก็แบบงงว่า
ครับ
คืออะไรอะไรเงี้ยแล้วผมก็ตกใจผมก็เลยตะโกน ร้องหาย่าผมเพราะว่าย่าผมเสียชีวิตไปแล้วไงผมก็อยากให้แกมาคุ้มครองเงี้ย แล้วจู่ๆผมก็หลุดเหมือนกับ ตอนที่พี่แบบร่วงจากหล่นจากที่สูงอะครับแบบปุ๊บลงมาเลยผมก็
อืม
ตกใจผมก็เอาอีกแล้วพี่ผมออกจากบ้าน ยืนอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม
ครับ
ยันตี 4กว่าๆตี 5แล้ว ทีเนี้ย ผมก็ บอกว่าผมไม่อยากอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยทีเนี้ยพี่สาวผมอ่ะก็คือลูกพี่ลูกน้องก็คือลูกของทางอากับน้าผมอ่ะเขาบอกว่า
อืม
บอกเจี๊ยบ ขอโทษครับเจสัน เจสันรู้ไหมว่า โต๊ะคอมอ่ะ คือทุกครั้งอ่ะทุกคืนอ่ะก่อนประมาณสัก3 ทุ่ม 4 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับผมจะ
อุ๊ย อุ๊ยตกใจ
เล่นเกมกับพี่เขา
เออ
แล้วทีเนี้ยครับ ด้วยความที่ว่าเราขายกาแฟเนาะ มันจะเป็น เป็นโต๊ะที่เขาจะกางแล้วก็วางของอะครับเอาไว้พวก วางของ spare ครับผมเอาไว้ขายแล้วทีเนี้ยปกติอ่ะ
ครับ
มันจะมีหนูอยู่เรื่อยแหละครับ หนูมันก็จะวิ่งคลูดไปคลูดมาก็เสียงจี้จี้จี้แต่บอกบางทีอ่ะ พี่เขาที่พี่เขาได้ยินนะถ้าเกิดผมนอนแล้วอ่ะแล้วเขานั่งเล่นคนเดียวอ่ะ
ครับ
เขาเหมือนได้ยินเสียงเหมือนมีคนอ่ะเอาเล็บขูดกับเหมือนกับใครนักไอ้ ที่เขากันยุงอะครับพี่มันจะขูดกรืด
อืมดัง แกรกแกรกอืมๆๆๆๆ
กรืดใช่แบบ ก็บอกว่าปกติถ้าเป็นหนูมันจะฟึดแล้วก็จี๊ดจี๊ดจี๊ด
อาๆๆๆ
หรือไม่ก็ฟึดไป แต่อันเนี้ยคือแบบครืดแล้วปัญหาคือตำแหน่งเสียงอะครับตำแหน่งเสียงมันคือจากมุมบนสู่มุมล่าง
โอ้ อื้อฮือ เหมือน
เขาบอกว่าเขาอะได้ยินมา2-3 คืน
เออ
แล้วทีนี้เขาก็เลยรีบลุกขึ้นแล้วก็เดินขึ้นไปเลยคือเขาบอกว่าถ้าผมไม่ตื่นอะ เขาจะไม่เล่นเกมด้วย
อืมครับ
คือทุกครั้งที่ผมบอกว่าพี่ผมนอนมาก่อนนะเออพอดีเลยเดี๋ยวกูจะเลิกคือเหมือนกับว่า จู่ๆก็อยากจะเลิกกันทั้งนั้นน่ะประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
แล้วก็บอกว่าทุกครั้งอ่ะผมบอกว่าผมตื่นขึ้นมา เก้าอี้อ่ะมันจะเก็บลงไปในสู่ โต๊ะคอมตลอดเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่เคย คือพี่สาวผมเป็นคนที่ถ้าเกิดลุกปุ๊บเขาจะไม่เก็บเก้าอี้ เข้าไปในโต๊ะคอมทีนี้ผมก็บอกว่าน้าหรือเปล่าบอกถ้าเป็นน้าน้าไม่ใช่เพราะว่าน้าเขาตื่นขึ้นมาก็ตี 4:30แล้ว เขาก็ลงมาไปขายของจัดเตรียมขายของเลย
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแล้วสรุปใครมาเข็นเก้าอี้เนี่ยเข้าไป
อืม
ส่วนเรื่องตู้เสื้อผ้าคือวันนั้นน่ะเพื่อนผมมา มาจากที่โรงเรียนก็คือมาเหมือนกับมาคีย์งานมาแบบพิมพ์งานพวกเนี้ยครับพี่เพื่อ save แฟลชไดรฟ์
ครับ อืม
คือปกติตู้เสื้อผ้าเนี้ยผมจะเป็นคนแขวนผ้าเช็ดตัวเนาะแขวนเอาไว้ตรงมุมประตู ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าบ้านผมหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่อับลมคือลมไม่มี
อืม
นอกจากพัดลมที่จะเป่า
ครับ
ก็บอกว่าจู่ๆอะ จู่ๆ ผ้าเช็ดตัวผมอ่ะก็สะบัดสะบัดเหมือนแบบมีลมแรงๆเข้ามาหาพี่
อืม เออ
แต่ว่าในบ้านอ่ะนิ่ง
ๆครับ
มีแต่ลมจากพัดลมโอลี่เพื่อนผมก็ตกใจแบบ ประมาณว่า ก็ถามว่าเฮ้ยเจี๊ยบชั้นสองเนี่ยเขาเปิดโล่งไหมบอกไม่ใช่ชั้นสองเนี่ย มันจะเป็นห้องแอร์สองห้อง
อืม
ไม่มีทางที่จะลมจะเข้าอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละห้องมันก็ปิดทึบปิดลมอยู่แล้วแล้วก็ปิดประตูอยู่แล้ว
เออ
อ๋อก็อ๋อแล้วมันก็เดินออกไปเลยคือประมาณว่างานที่ยังไม่เสร็จอะไรก็ยังไม่เสร็จมันก็เดินออกไปเลย
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยผมก็เลย
อืม
ออกมา
ครับ
ครับผมเรื่องของผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็
อืมๆ
ผมเคยสอบถามแต่ว่าอันนี้คือเป็นการคาดเดาของทางผมกับพี่ๆนะครับ
อา
บอกว่าเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยคือเป็นคนรู้จักกันเขาบอกว่า ลูกชายของบ้านหลังเนี้ย เขาเหมือนกับเคยพาผู้หญิง คนเนี้ยเข้ามาแต่เขาบอกว่าอันนี้คือคำกล่าวอ้างของทางพวกคนที่เคยเห็นนะครับเขาบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงคนเนี้ยเข้าไปในบ้าน แล้วหายไปเลย2-3 วันไม่เห็นออกกลับมาเลยแล้วก็หายาวไปเลยประมาณเนี้ยครับคือปกติเขาจะเห็นว่าเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกนะแต่ว่ามีครั้งหนึ่งคือเดินเข้าไปแล้วหายไปเลยประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับ เออ อืมอือๆๆ
แล้วก็เหมือนกับบ้านหลังเนี้ยเคยเลี้ยงกุมารทอง ประมาณเนี้ยครับผม
อืม
ซึ่งเจ้าของคนเก่าก็ผมก็ไม่สามารถติดต่อได้เพื่อถามว่าบ้านหลังเนี้ยเคยมีอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ยครับ
อื มครับ ก็ อาจจะเป็นการเดาได้ว่าผู้หญิงคนที่หายไปในบ้านหลังนี้เขาอาจจะ เกิดอะไรขึ้น กับเขาก็ได้นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ <tsk> เออผมเข้าใจนะเพราะว่าตู้เย็นที่บ้านผมที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นสีดำเลย แล้วเวลาที่เรามองสะท้อนกับตู้เย็นเนี่ยมันจะชัดมากเลยนะ
ครับ
แล้วผู้หญิงคนที่เพื่อนๆเราเห็น เป็นผู้หญิงที่นั่งขดคู้นั่งกอดเข่าผอม
ใช่ครับอยู่ข้างหลังเลย
ๆอื้อฮือก็คงจะใช่ผู้หญิงคนเดียวกันที่
อ่าเออ
เออ
ครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับคือที่ผมบอกรูปพรรณสันฐานเนี่ย
เออ
ตรงกับผู้หญิงที่คนที่เขาแบบว่าที่เขาบอกว่าเป็นแฟนนะ
ๆอืม ครับเออน่าจะใช่แหละครับ นะครับ
แต่ว่าไม่มีการยืนยันนะครับว่าเขามีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิต
อืม ครับไม่เป็นไรครับนั่นก็เป็นเหตุที่เราไปเจอในบ้านเช่าหลังนี้
ใช่ครับผม
เออนะครับ ก็ ถามหน่อยว่า กับการที่เราไปเช่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยที่เราไปอยู่เนี่ยบางทีนะ คนที่ ผมถามนิดนึงคุณเจสันเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนมีสัมผัสแบบนี้เหรอเห็นแบบนี้เหรอ
ถ้า ผมขอเล่าอะไรนิดนึงได้ไหมคือผมอะคิดว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์นี้แหละผมเลยน่าจะมี
อืม
sixth sense
ยังไงฮะ
คือมีตอนผมอนุบาลนะครับผมพอดียายผมเสียทีเนี้ยน้าผมพาไปทีเนี้ยผมด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กเนาะเราเห็นยายเราอะนอนอยู่ในคล้ายๆกับก็คือโลงศพไปแหละครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยผมเห็นคุณลุงคนนึงแกกำลังเหมือนกับเย็บอะไรคุณยายผมอยู่ไม่รู้แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าน้าผมมาจูงผมอะไป
อืม ครับ
ผมก็เลยมองขึ้นไป มองหน้าน้าแล้วพอหันกลับมาปุ๊บผมเห็นยายผมอะกำลังเอื้อมมือมาแบบ
อุ้ย
แล้วก็จะจับ
อุ้ยตก
จะจับมือจะจับตัวผม
<chuckles> ตกใจ โอ้ยตกใจ
ผมยังผมยังผมยังจำภาพนั้นได้เลยคือประมาณว่าแบบ
โอ้เสี
เรา
ยงน่ากลัวมากเออเออ
เป็นเด็กเนาะตัวเล็กๆเราหันขึ้นไปมองหน้านะพอหันกลับมาคือย่าผมยายผมกำลัง <gasps> อย่างเงี้ยแล้ว
เออเออเออ
ผมก็ตกใจพอถอยออกมาแบบเหมือนเรากระพริบตาปุ๊บเราก็เห็นยายเราอะนอนตามปกติ
อืม <chuckles> ครับน่ากลัว
ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยคือเหตุการณ์นี้แหละทำให้ผมเนี่ยน่าจะแบบเหมือนกับเจอผีจริงๆผมเจอสิ่งประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย อีกสองสามเหตุการณ์ครับผม
อืมครับเดี๋ยวขอ
แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้ากันละกันถ้าเกิดพี่อยากให้เราตอบผมก็เล่าได้
ได้ ได้เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า
ได้ครับผม
คุณเจสัน ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นมากครับ
<chuckles> โอ้หายใจแรงมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนที่เล่าอยู่มันจะมีเสียงลมหายใจแรงมากนะครับเดี๋ยวครั้งหน้า ค่อยๆเล่านะ เออเออนั่นก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราไปเจอมาที่บ้านเช่าหลังหนึ่งซึ่ง
ได้ครับ
ชื่อเรื่องที่มันชื่อว่าเจออะไรในบ้านเช่าก็น่าจะใช่แล้วครับไม่ใช่ไม่น่าจะใช่คนนะฮะ
ครับ
นะครับโอ้แล้วก็ การที่เราเล่นเกมผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่เล่นเกมในสมัยนั้นน่ะคนที่เป็นเด็ก ที่เขาเล่นเกมเนี่ยจิตใจมัน
แรกนาล็อกครับ
เออ จิตใจผมไม่อยากจะบอกนะ มันไม่อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่หน้าคอมอย่างเดียว
ครับ
กิน อยู่ที่หน้าคอมอย่างเดียวครับเพราะ หนึ่งเลยเราต้อง control กับเกมที่เราเล่นอยู่ตายไม่ได้อะเสีย <chuckles> เลเวลใช่ไหมเสียค่าประสบการณ์
ใช่ครับผม
เลยครับ แล้วมันมี บางอย่างที่เข้ามา อยู่กับเราอะ เราก็จะไม่ได้สนใจมันไงสมาธิเราอยู่กับเกม แต่ถ้าเราประมวลผลมารู้แล้วนั่นคือเพื่อนเรามาเล่าให้ฟังว่าเจอนู่นเจอนั่นเจอนี่
ใช่ครับ
แล้วเรามารู้ทีหลังอะบอกตรงนะน่ากลัวนะ
คือก็อย่างที่บอกตอนแรกผมว่านึกว่าผมคิดไปเองคือมีแต่คนพูดว่ามึงคิดไปเองคิดไปเองแต่เนี่ยคือน้องเข้ามาก็เห็นเหมือนกับเราคือทรงเดียวกันเหมือนกันเป๊ะ
อืมอืม อืม เพราะ
แล้วสรุป
ตอนที่เราเล่นอยู่เราจิตใจเราสมาธิเราอยู่กับเกมไงเราไม่ได้สนใจไงเออแต่ถ้าเราสนใจเขาอาจจะอยู่ข้างๆเรารอบๆเราก็ได้เรา <chuckles> อ้าวจริงๆ
ใช่ครับ โอ้โห
ใช่ไหมเพราะหนึ่งเลยผมเข้าใจไงเด็กอะมันไม่สนใจนะครับไม่สนใจรอบข้างแม้กระทั่งแบบน้องชายผมมาเล่นเกมอะนะบอกตรงนะผมบอกว่าถ้าไฟไหม้มันก็ตายในหน้าคอมอะ
ใช่ครับเหมือนกับเราหลุดเข้าไปในเกมเลย
เออ ถูกต้องนะครับแต่คนที่มันเห็นนั่นคือเพื่อนเราไง อืมนะครับอ้าวเดี๋ยวครั้งหน้ามีเรื่องอะไรลองทยอยติดต่อมานะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณมากคุณเจสันนะครับ
ครับ
ที่นำเรื่องมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับขอบคุณมาก โอเคแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่พี่เช่นกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม